สวัสดีครับ ผมชื่อนายอุดมเสาศิลา พนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ประจำสายกรุงเทพเชียงรายครับผม ผมเป็นคนจังหวัดเชียงราย ทำงานที่บริษัทนครชัยแอร์มา สิบเอ็ด ปีแล้วครับ ก่อนที่จะมาทำงานที่บริษัทนครชัยแอร์ ผมเคยขับรถส่งของ ในกรุงเทพ แล้วก็ขับรถ สามสิบ ก็อยู่มาก็หลายบริษัทเหมือนกันครับ เหตุผลที่ผมได้มาทำงานที่บริษัทนครชัยแอร์ ก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆที่ขับรถแนะนำให้มาสมัคร แล้วก็ได้มาทำงานที่บริษัทนครชัยแอร์ ดีใจมากครับ ที่ได้มาร่วมงานกับบริษัทนครชัยแอร์ ผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งที่ได้มาทำงานที่นี่ บริษัทนครชัยแอร์ดูแลเราเหมือนคนในครอบครัว เห็นอกเห็นใจเมื่อต้องการความช่วยเหลืออะไร บริษัทก็ให้ความช่วยเหลือมาตลอดครับ มีความสุขมากครับ ที่ได้มาเป็นพนักงานของบริษัทนครชัยแอร์ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทนครชัยแอร์ที่ให้โอกาสผมได้มาทำงานที่นี่ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำความปลอดภัยบนรถบัสโดยสารครับ อันดับแรกคือประตูฉุกเฉินครับ ผู้โดยสารควรสังเกตมองหาประตูฉุกเฉินขณะใช้บริการ เพราะจะช่วยให้ออกจากตัวรถได้ในขณะเกิดเหตุฉุกเฉิน ประตูฉุกเฉินต้องมีสัญลักษณ์บ่งบอก ให้เห็นอย่างชัดเจนทั้งภายในและภายนอกตัวรถ ว่าเป็นตำแหน่งประตูฉุกเฉิน นี่คือประตูทางออกฉุกเฉินด้านบนนะครับ วิธีเปิดให้ ดันอีกมุมขึ้นไปก่อน แล้วหมุน ตัวล็อกตามลูกศรครับ เปิด แล้วก็ดันขึ้นไปเลยครับ ต่อมาคือถังดับเพลิงครับ รถบัสทุกคันจะต้องมีถังดับเพลิงเพื่อเอาไว้ใช้ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน จะมีการติดตั้งถังดับเพลิงไว้อย่างน้อยสองตำแหน่ง ตำแหน่งแรกจะอยู่ด้านหน้าใกล้คนขับ ตำแหน่งที่สองจะอยู่ด้านท้ายรถ ต่อมาคือค้อนทุบกระจก รถโดยสารทุกคันจะต้องมีค้อนทุบกระจก ติดตั้งไว้ข้างกระจกในห้องโดยสาร สำหรับบริษัทนครชัยแอร์ได้มีการอบรมหลักสูตรความปลอดภัยให้กับพนักงานอยู่เสมอ มีศูนย์ควบคุมการเดินรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจึงมีความมั่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับวันนี้กับผมนายอุดมเสาศิลาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ